สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชิกกกอกนะคะ นี่ก็วันนี้นะคะยี่สิบสี่นะคะ ก็มี เอฟ ซี นะคะ ผู้เพิ่น สำเร็จนะคะในหน้าที่นะคะใน เรื่องธุรกิจนะคะ ก็จะมาขึ้นบายศรีนะคะ ตรงนี้ นะคะ ขึ้นบายศรี ขึ้นบายศรีตรงนี้นะคะ เพิ่นก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บายศรีใหญ่นะคะ บายศรีใหญ่ เพิ่นก็เตรียมตัวกำลังประกอบ นะคะ ขึ้น ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็รอทีมงานนะคะ บ้านสรศรีนะคะ ชาวบ้านเขาจะ มานะคะ มัดผ้าตรงนี้ประดับนะคะ ประดับผ้า ตรงนี้ นะคะ เพื่อจะให้งดงามนะคะ งดงามขึ้นสมกับ ที่มา ขอนะคะ แล้วก็สำเร็จนะคะ กับองค์พ่อปู่ปาริจิตนคราชนะคะ ตอน ก็ตอนนี้ก็รอทีมงานอยู่นะคะ ก็ รอชาวบ้านนะคะ เขาจะมามัดผ้านะคะ ตอน ช่วงบ่ายนะคะ นี่แหละ ตอนนี้ก็รอนิตยานะคะ มาอยู่ ยาก็ประสานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โทรบอก บอกป้าแล้วนะคะ โทรบอกป้า ป้าบอกโอเคนะคะ ก็ตามนั่นแหละ ก็ให้หาผ้าให้เขา ให้ความสะดวกกับ เอฟ ซี ที่เพิ่นมาทำให้วังปู่ของเราสวยงาม ค่ะ เราก็พา F ทุกท่านนะคะมาชมนะคะ ก็ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะถึงนี้นะคะ ก็เป็นวันพรุ่งนี้เนาะยี่สิบห้านะคะ วันนี้ก็ยี่สิบสี่แต่ป้าลุงป้าก็เลี้ยงก่อนนะคะ เลี้ยงชาวบ้านแล้วก็ จัดงานจับสลากปีใหม่คริสต์มาสพร้อมเดียวกันเลยนะคะ พร้อมกันเลย ก็คือเมื่อคืนนะคะ เราก็ได้ความสนุกสนานเฮฮากันนะคะ ก็ได้ ทุกคนก็อิ่มอกอิ่มใจนะคะ ก็ได้รางวัลกันทั่วหน้านะคะ มีของที่ระลึกนะคะ มีที่ระลึกของลุงป้านะคะ ให้ทุกคนนะคะที่มาร่วมงานเมื่อคืนนะคะ ยูทูบเบอร์ก็แลกของกันไปนะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่เรา อามอบให้กันนะคะ มอบให้กัน ค่ะ เมื่อคืนก็ได้ความเฮฮากับ ลุงช่างป้าสวนผักนะคะ แล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์เราเนาะนะคะ เราก็ถ่าย นะคะ ก็ผู้โชคดีนะคะ ตาม ผู้มีบุญนะคะ ผู้โชคดีก็ได้ รางวัลใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้ธรรมดาก็ได้รางวัลเล็กน้อยๆนะคะ ปลอบใจกันไป นะคะ อันนี้เราพูดไม่ได้เนาะเรื่องของโชคลาภนะคะ เรื่องโชคลาภแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ เราก็ ไม่อาจจะพูดไปได้นะคะ โชคใครหมานมั่นเนาะพี่น้องนะคะ แล้วแต่ปู่ให้นะคะ ปู่จัดสรร คัดสรรนะคะ คัดสรรให้แล้วนะคะ เมื่อคืน ก็ยิ้มกันทั่วหน้านะคะ ได้รางวัล กันไปนะคะ ตอนนี้ก็รอทีมงานนะคะ มาแล้วนะคะ ทีมงานบ้าน นะคะซอฤาษีนะคะ มาแล้วนะคะ ทีมงาน รถกระบะมาแล้วนะคะ ทีมงานของเรา มาแล้ว ย่าก็รออยู่นะคะ ทีมงานมามัดมัดผ้านะคะ ให้กับ เอฟ ซี นะคะ ที่เพิ่นมา ขึ้นบายศรีนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เพิ่นมา เพิ่นได้นะคะ เพิ่นสำเร็จในหน้าที่ ใน ธุรกิจนะคะ ค้าขาย สำเร็จนะคะ เพิ่นก็มา บายศรีถวายองค์พ่อปู่ปาริจิตของเรานะคะ ทีมงานเราก็มาแล้วนะคะ บ้านสอนะคะ ทีมงาน มัดผ้า จ้าสวัสดีจ้า มาแล้วทีมงานเรานะคะ มา นี่แต่
สวัสดีค่ะย่า
จ้าสวัสดีจ้า นี่เดี๋ยวมาคุยพูดเพิ่นก่อนว่าเพิ่นน่ะมัดมัดมองเลอมองเลอจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า ได้อะไรกันบ้างเนาะเมื่อคืนนี่ ใครเป็นผู้โชคดี
ได้เสื้อ
ได้เซอร์วะ ได้เซอร์
สวยมากเลยเสื้อ
ผู้เลอผู้เลอโชคดีก็มู่ เมื่อคืน
อันนั้นอันเพชรล่าค่ะ
เพชรลา
ได้หมอสุกี้
หมอสุกี้เออ
ผู้นี้ได้เครื่องไฟฟ้าทั้งสอง
ได้เครื่องไฟฟ้าทั้งสองเออ นี่แหละบุญ
บ่ตัวนั้นบ่มีอัน
โชคใครหมานมา
หมอ เออกับ
หมอดำหมอดำหมอด
หมอหมอสุกี้อันนั้นนะเอ้ย
หมอสุกี้
ตัวนึงน่ะดำบ่
จ้า นี่ละจ้าทีมงานเพิ่นมัดผ้าค่ะ
ค่อยน่ะเป็นหมอฟ้าเป็นฟ้าแหม
บอกบอกเพิ่นเลยจ้าว่ามัดจังใด
เป็นฟ้า
หม้อสุกี้แล้วก็มีซึ่งมาขาดซึ่งน้ำอีกนะเขาเขียนว่าหม้อสุกี้
ได้ซึ่งอีก
เออแม่นอยู่จ้ะ
ไฟฟ้า จ้ะ
ตัวน้อยแหมตัวน้อยมันสิคือของข่อยของเบิ่ง
ตัวน้อยน่ะเป็นหูหูอันนั้นจ้ะที่เฮาตั้งกันอันเออ
แม่น แล้วมันก็เฮ็ดฟ้าเฮ็ดฟ้า
ค่ะ
เขาจะเฮ็ดจังไดเนี่ย
กะ นี่เอ็ดมองนี่ค่ะขึ้นนี่นี่ นั่นแทน
เทิงๆน่ะจ้ะเอ้อั่นปูผ้าขาวพื้นเราปูผ้าขาวแล้วก็ทางข้างแล้วแต่หมู่อีแม่สิเอะ
ทางขาวกับทางหน้านี่บ่
จ้ะสองชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแม่นบ่
จ้ะ
ชั้นสองชั้นสามอีแม่ปูผ้าขาวให้เลยแล้วส่วนทางข้างแล้วแต่หมวดแม่สิเอะ
เฮ็ดสามชั้น
เอาแต่ทั้งสั้นเทิงบ่ค่ะนี่
อืม
ทางเทิงกับทาง
สามชั้นเลยบ่คะ
เทิงๆหนูบ่เคยขึ้นไปเบิ่งมันมีผ้าขาวบ่
มีผ้าปูอยู่หั่นได้บ่แม่นบ่ผ้าเพิ่นบ่ เพิ่นบ่บ่ย้าผ้าเอาลงว่าแตะมื้อน่ะบ่ผ้านะ
ออมออมเลยบ่จักกันมาเบิ่งดูมาเบิ่งดูทีมงาน มามามาเบิ่ง อันเดเฮ้อเฮ้อเอ็ดนั่นเลยค่ะเบาะเบาะเพิ่นเลยจ้ะ
แล้วเอาเอ็ดอันน้ำโตอันนะ
อืม
นี่นะปูผ้าขาวใส่นี้ใส่นี้ใส่นี้ปูผ้าขาวนี่
อ่าอ่า
แล้วกับเอ็ดอัน
เฮ็ดจีบ
เออเอ็ดจีบไปเอ็ด
เฮ็ดจีบแบบ
กระโปรง
เอ็ดไล่ก็ได้เอ็ดจีบก็ได้
แบบแบบแบบเก่าแหละครับผม
จีบกระโปรง
ครับ
แบบนั้นบ่ จีบแบบนั้นบ่
ตามถนัดเลย
ตามฐานะ
เอ็ดไปเฮาเอ็ดอันน้ำโตอันนี้ก็ได้น้ำโตอัน
<laughs> ว่าจะจีบ อืม
อืม
เฮ็ดกระเบือค่ะบอก
ไล่ไปวีเอ็ดไล่มือนั่นน่ะสุดท้ายน่ะมันคักนะ
ดีเซอร์ค่ะบอก
อืม
งาม
ลายได้งามเอาเลยครับ
ล่าง
เรามานี่เราก็เอ็ดเป็นเลย
คันงามนะแห้งดูบันดนคันงามนะ
อืม
แล้วทำสิฮอดแล้วขนาด
ป้าหวีว่ะ
เออ
ลายไข่นี่
ไล่เอ็ดโตอัน หน้าหน้าหน้าขนาด
เออมันมีสีลายอยู่หั่น
อืม
เออ
สี่ลาย
เอาค่ะ
แต่ย่าเดี๋ยวเนี่ย
มันว่ากำลังมา
เพราะว่าจะรออยู่นี่เด้อ
เออนั่นแหละกำลังมากำลังมา
นึกว่าเพิ่นอยู่นี่แล้วเพิ่นโทรนึกว่าเพิ่นอยู่นี่
แล้วผ้าอยู่ไหนย่า
เอานี่ไอ้นั่นอยู่บ่อผ้ากระดาษ
นั่นเด้
หนังไก่กาวหนังไก่มีไหม
นั่นเด้ มันว่ามันมาก็บ้ามาว่าเฮาตกลงเดี๋ยวนั้นเลิกกับมันละแล่นไปซื้อมันว่า มันแต่ว่ามันได้อยู่อันที่เฮาหื้อน่ะนะมื้อนั้นน่ะ ก้าวหนังไก่น่ะมันยังอยู่ล่ะวะ
ภาพกันยังหลายโหมดอยู่ได้ล่ะ
ยังหลายโมนะ
เออคันมันเอาไปฮอดนี่ก็มันก็บ่ได้นั่นไปได้ดอก
ไฟไฟตัวนี้เขาเสียบได้ปกติ
แม่ปลั๊กไฟตัวนี้เขาเสียบจังไหนนี่
เสียบได้
ไฟมันยังไม่มี
จ้ะ เสียบในทั้งเทิงนี่จ้ะนี่นี่ ทั้งเทิงนะคะ เขาเฮ็ดไว้ให้เสียบ
อันนี้มาประกอบบ่ได้บ่ค่ะนี่
แม่นครับ
เพิ่นเอามาใหม่บ่นี่นะ
แม่นเพิ่นละหึ้นใหม่มื้ออื่นนี่แหละ
อันนี้นะเฮ็ดเบิดแล้วค่ะประกอบอย่างเดียวบ่ค่ะนี่
ลำ ลำพร้อมนี่แหละ
วันที่ยี่สิบห้าบ่
ที่อัน แม่น ยี่สิบห้ายี่สิบหกมันจะได้ต่อสองงานมันมื้ออื่นนี่เขาละลำถวายอันนี้ แล้วก็อันนั้นวันที่หกก็มาแก้บนอีก กลับได้สองงานสองมื้อ
เขาบ่แก้
อันนี้ก็แก้บนก็เดี๋ยวเขาจะเขาถวายอันนี้ถวายบายศรียัง
ป้ามันสิคำปะ
ปะมาเอามาเอาทีมงาน
ป้า
รับผ้ามาเอา
เฮ็ดขาทั้งนั้นผู้ไปซื้อมาซื้อ ค่อยมาเอานะ
มันว่าถ้าไม่ได้พ่อเพิ่นเลยก็มาละไปซื้อมามันว่าละเฮ้อเฮ้อชุเจ้ามาเบิ่งมันชุเจ้าละเอาอันผ้าแบบเลอ
อันนี้นะนั่งกับใครอยู่กันเอารถคันใหม่
แต่มันเหลืออยู่ได้อันเข็มมุดเข็มเผือก็เก็บไว้เฮาเก็บไว้อยู่ อยู่เด้อดูละหลังนั่นล่ะ
ใส่สมุดนะ
แล้วก็กาวหนังไก่ก็คือว่าอยู่ตัวนี้บ่คือว่าย่าเก็บไว้ อยู่แต่อัน
เอามาแรงกล่าวนางไก่ชม
กะหลัง บ่
อ๋อมึง
นี่นี่นี่ล่างนี่นี่ย่าเก็บไว้ตัวนี้ล่างอันนี้
รับอย่างนี้บอก
แน่ผ้าขาวพวกนี้แหละ
แม่นค่ะนี่นี่ล่างนี่ล่ะค่ะ
อืมยังรัก
ก็เดี๋ยวเอามาเลย
กล่าวนางไก่เลย
โอ้ยเด็กสิหมด
ฮันเดกาวหนังไก่นี่
เสียหมูเท่า
เข็มมุดก็อยู่นี่เลยจ้ะ
ล่างนี่
แม่นแม่น
โอ้ยเด็กเห็น
เดี๋ยวขี้มุดกระไร
เฮาเราเอาผ้าเลิกกับเฮากับอันนั้นเลยจ้ะ
โอ้ยเจ็บมือกับเหียใส่เหียใส่บ่เนี่ยอู้ตาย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 แล้วนี่
มาเทซะนี่มาเทซะนี่
ตายตายตาย
อ่ะอาเทศนี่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 แม่นแม่นตัวนี้
เอาเส้นลากลงกันฮะ
เดี๋ยวหน่อยเฝ้าหาบัดปักมือนี่
เออ ลากมากเลย
เข้มมุดอันเก่าบนนี่เพื่อนใหม่
เฮซาเฮซา
ลากมาสุกอนอย่าง
อันเฮาหืออ้อนั่นแหละ
โอ้ยเอาน้ำมันพืชมาใส่นะ ถ้าสามารถปักบ่ได้คันบ่ใส่น้ำมันพืชไว้ คันมันติดตัวเก่า
อันนั้นพื้นมันเซอ
กล้องกล้องพุ่นเด้อ
เซออยู่บ่ มาแล้วได้สองกล้องตัวเก้าตัวนึงน่ะถือตัวนึงมีถือเขาบ่
โต๊ะ
อันนี้มันอันนี้มันอันนั้นบ่
เอามาไว้รถเจ้าเอามาไว้รถบรรหารได้ใส่
ได้อยู่บ่ อันนั้นมันพืชบ่
แต่แต่แค่มันคือบ่นั่นปานใดมันสิบ่ใส่ได้อยู่บ่
ยัง
ใช้ได้อยู่บ่นั่นเลย
มันบ่ทันได้เหนียวปานใดเด้
บ่มันสิมีกล้องเหนียวกับกล้องบ่เหนียว
แม่นบ่เอาน้ำมันพืชมาใส่ตัวมันเหนียวนะ
เออเขาแยกอยู่
แยกไว้อยู่
อันนี้เหนียว
โอ้ยใช่เหนียว
เอออันนี้
ตัวเหนียวนะเอาไว้แต่ก็
ทั้งเหนียวทั้งปักมือพวก
เทน้ำมันใส่ได้ยัง
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เอาน้ำมัน
อืม
เอาตัวใดตัวนี้ไป
มีไม่มีเสบ่ไม่มีเฮาซีสนิมบ่
บ่ถ้า
บ่ติ
ไม่
เทน้ำมันใส่มันสิบ่
บ่เข้าเอาน้ำมันพืชใส่ก็ดีเลยดิ
ถ้าน้ำมันพืช บ่แม่นน้ำมันพืชกับน้ำมันมะกอกเอามาใส่มันจะ
บ่ บ่
ละลายไปเลยมันก็บ่เข้าสีสนิมพร้อมเขาได้น้ำมันมะกอก
อืมเออได้อยู่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอามาเซอเฮอ
เอานี่
อ่าฮะพอเดี๋ยวหาเลือกเอาเลยเด้อจ้าเอานั่นเลยจ้าไปเอ็ดเลย
โอ้หลายอยู่ปะไปแล่น
พอเดี๋ยวไปเอ็ดเลย
ตัวนี้น่ะใส่น้ำมันมะกอกไว้
เอาเอาออกไปบ่ เอาเพื่อบ่พอเนาะ เอาไปอยู่บ่
เอาไปโลด
ฝากไปไปสิเลยสะ
มันเป็นฟ้ามันอยู่นะมันบ่ต้องพอคมลงนั้นก็บ่เข้า
อัน
สองอัน
อืม
เอาเอาไปสี
เนี่ยไม่ดีนะแล้วพวกนี้ก็ไม่ค่อยมาลำกันนะเที่ยวแจ้งไปในไลน์ยัง
ยากกับที่เราไปนะ
ข่อยอันเว้ากัน
เอาไปบ่อันนี้ก็บ่
เอาไปหาไป
เออเออบ่ไปเอาน้ำมาเซอ
อยากให้ทุกคนเว้าสารพันอยู่ปลาบ้านลาดกระเซอ
ค่อยเราไปเอานั่นก็
อู้ไปพูดได้
พุ่นแหม
น้ำมันพืชอะไรบ่
บ่เห็นมันสนะมันก็มื่นอยู่ล่ะค่ะมันบ่สนะอีเฮ็ดจังได
ไปโลดแล้ว
ไปแล้วทีมงาน
บ้านลาดกระเซอ
ไปเมื่อใดบัดนี้
มันยี่สิบแปด
ต้องสอบ มันพ่ออยู่อีบอกบ่เอาบ่ถึงแบ่งกันไปแล้วซุปเปอร์หน้าเด็กเล่นก็ไป
และจังมาเอาตัวนี้ซะก่อน เอาไปเฮ็ดแต่บ้องหน้าเวทีเห็นนะ
ทุกสิ ไป
สามชั้น
แล้วสิจับผีเสือไปเบิ่งดูจับผีเสือบ่เลยเฮ็ด
เบิ้งให้จะเอาได้เนี่ยไปเอา
ไปเบิ่งว่าเลอะเอ็ดนั่นเลอะงามเอาเลย
เอาไม่ได้เอาอยู่บ่เริ่มๆไม่เอาอยู่บ่เอาตัวหน้าเอาตัวหน้า
จับพิเซอร์แล้วมันได้เข็มยาวอยู่
ตัวได้เหลื่อมกับข้าได้หรอเขาแข้ง
ไปค่อยไปเอา
เอาไปจับผีเสื้อมั้ง มันงาม
ทีมงานนะคะโซลสีนะคะรุยนะคะ
งานกันเลยหยิบไปปั๊บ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 
แม่ลุยแล้ว
ไปนั่นแล้วนะไปหาบ่พ่อมา
เออเดี๋ยวมาเอาก็ได้
<laughs> ไป ทีมงานนะคะมาแล้วก็พร้อมลุย
จับพี่เสื้อเอา
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ย่าอชิกกอกด้วยนะคะ ปู่เอ้ยเขาจะมา ขึ้นบายศรีแก้บนแล้วนะคะ ที่องค์ปู่ประทานพรให้ เอฟ ซี นะคะโชคลาภนะคะ แล้วก็ในหน้าที่การงานนะคะเขาได้โชคลาภแล้วก็มาขึ้นบายศรี ถวายปู่แล้วนะคะ ก็ดีใจเนาะนะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เพิ่นโชคดีนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้เราส่วนบุคคลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์นะคะ ให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ